สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเมื่อนี้มาอยู่กับช่องบอน Channel สและ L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  อีกแล้วนะคะ ณโอกาสนี้นะเมื่อนี้นะเรื่องวันนี้นะคะ หลังจากที่น้องบอลลี่บ่ได้ลงคลิปไปประมาณสอง สองมือเออบ่ได้ลงคลิปไปประมาณสองมือนะคะทุกคนค่ะ วันนี้นะคะทุกคนค่ะน้องบอลลี่จะมาบอกวิธีการใส่คอนแทคเลนส์นะคะ หลายๆ คนอาจจะเห็นบอลเนี่ยเคยใส่แบบว่าคอนแทคเลนส์นะคะ หลายๆ คนอาจจะแบบเป็นเด็กน้อยเกิดใหม่หรือว่าผมก็เกิดแล้วก็บ่รู้วิธีการใส่คอนแทคเลนส์ว่าใส่แบบใดอะไรยังไงใส่ให้เลิศใส่ให้ปังใส่แบบให้ปลอดภัยนะคะ ก่อนอื่นบอลอยากจะบอกว่าวันนี้นะคะบอลไม่ได้มาสอนนะคะ ซึ่งบอลก็ไม่ได้รู้ดีอะไรขนาดนั้นบอลก็จะมาบอกวิธีการใส่เป็นแบบโตของบอลว่าบอลใส่แบบไหนประมาณไหนอะไรยังไงนะคะ ทุกคนค่ะโดยจะใช้วิธีการที่ง่ายที่สุดและก็ที่สำคัญนะคะปลอดภัยที่สุดเด้อ อันดับแรกที่เราจะมีนะคะ ดูคือบอลใส่บอลบอลซื้อคอนแทคไว้เยอะมาก คือบอลซื้อเองไม่ได้มีสปอนเซอร์ไม่ได้มีอะไรนะคะ ก็คือว่ามีหลายแฮงอยู่ในนี้ก็มีอีกนะคะ มีเยอะประมาณ สิบ กว่าคู่นะคะ คือบอลเป็นคน ชอบใส่คอนแทคเลนส์เพราะว่าอย่างรูปบอลเพราะว่าตาบอลลอย สังเกตบอลตาบอลลอย เวลาที่นอนไม่พอหรือว่าอะไรแบบนี้เหนื่อยๆอะไรบอลก็จะใส่คอนแทคเลนส์ออกไปข้างนอกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะตาลอยมันก็สิแบบ เออเวลานั้นบทมักถ่ายรูปแม้เวลาถ่ายรูปบอกมันมันก็สิบองามมันก็สิบอเลิศนะคะ อันดับแรกที่เราจะต้องมีนะคะ นั่นก็คือคอนแทคเลนส์นะคะ เป็นคอนแทคเลนส์ยี่ห้ออะไรก็ได้แต่ต้องมีอย. ผ่านการรับรองอะไรต่างๆแล้วนะคะบอลมันห้าสิบไปใส่คอนแทคเลนส์แบบว่าเออซุ้มที่มันเออแบบว่าบ่ค่อยเลิศบ่ค่อยอย่างนั้นสินะและที่สำคัญให้บอลแนะนำนะ อย่าใส่คอนแทคเลนส์ตามตลาดนัด เออจุดประเด็นนี้นะคะ คือบอลอยากแนะนำว่าอย่าใส่คอนแทคเลนส์ตามตลาดนัด เพราะว่าอะไรหนึ่งการที่เขาใส่คอนแทคเลนส์นำตลาดนัดเนี่ยเขาบ่รู้ว่าเนี่ยเพราะมันต้องผ่านฝนผ่านแดดผ่านหนาวผ่านร้อน ผ่านมากี่วันกี่เดือนกี่ปี ซึ่ง เราก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าเขาโละออกหรือว่าไม่โละออก หรือว่ามันเป็นของจริง หรือว่าของปลอมของก๊อปขนาดครีมที่ขายตามตลาดนัดยังมีสารสเตียรอยด์ครีมสารที่มีสารสเตียรอยด์เขาก็เอามาขาย เพราะฉะนั้นเขาไว้ไว้ใจเขาบอกได้ถ้าจะซื้ออะไรจากของตลาดนัดบอลแนะนำว่าอย่าไปซื้อครีม ให้ซื้อเป็นพวกกิ๊บพวกวีพวกอะไรแบบนี้ก็คือซื้อได้เพราะว่าช่วงนี้มันไม่ได้ใส่น้ำหนาโอเค แต่ถ้าเป็นพวกคอนแทคเลนส์ตาเราฟังตาเรามีคู่เดียว หน้าเรามีหน้าเดียว ถ้าเกิดมันพังมันพังไปเลยนะ จะให้มันสมบูรณ์มาร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้นะ ตาเนี่ยบอดก็คือบอดไปเลย เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกและก็สรรหาให้ดีที่สุดกับตัวเรากับร่างกายเรานะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้บอลเลือกเป็นคอนแทคเลนส์ตัวนี้เป็นพิชชี่เลนตัวนี้นะคะบอลอยากจะบอกว่าบอลบ่ได้เอ่อ บ่ได้บ่ได้ค่าสปอนเซอร์บ่ได้ค่าอย่างนะคะ ทุกคนค่ะนี่ตัวนี้ ก็คือบอลใส่เพราะว่ามันฮิตมากนะคะ ตัวนี้ คือบอลใส่ตัวนี้มีวันหมดอายุมีล็อตมีนั่นโน่นนี่ที่ชัดเจนนะคะแต่ตัวนี้มีอย.ไหม โอ้มีอะไรนะเขาเรียกว่าโอ้นี่ไงมีเลขที่จดแจ้งมีใบอนุญาตอยู่เลขที่จดแจ้งอยู่ตรงนี้เลขที่จดแจ้งอยู่ตรงนี้นะคะนี่เห็นไหมตัวเล็กๆนี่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 มีเลขที่จดแจ้งนะคะทุกคนค่ะก็คือสามารถใส่ได้ปลอดภัยนะจ๊ะแล้วมันก็มีประมาณสองยี่ห้อมียี่ห้อพิชิเลเลนที่มันเพิ่งออกมาใหม่อะมั้งแล้วก็วิงเลนวิงเลนนี่บอลก็ บอกก็โอเคอยู่นะมันก็รู้สึกว่าเลนนิ่มเลนมันนิ่มดีนะคะแต่ว่าใส่ไปใส่มามันก็ มันก็นิ่มดีนะสำหรับบอลบอกกับว่ามันนิ่มดีมันก็ไม่ได้แบบอะไรนะนี่สีนี้งั้นวันนี้บอลจะขอเลือกเป็นลายไหนดีอะ เพราะว่าบอลมีเยอะมากบอลมีเยอะจริงๆนะคะทุกคนค่ะบอลมีคอนแทคเลนส์เยอะเพราะว่าบอลชอบใส่คอนแทคเวลานั้นใช่ไหมบอลแบบ เข้าใจว่าตามันลอยอ่ะมันก็ต้องใส่มันบอกเอออันดับแรกก็คือมีคอนแทคเลนส์อันดับสองก็คือมีตลับ เราจะใส่ตลับแบบไหนก็ได้แต่ต้องเป็นตลับที่ปิดสนิทแล้วก็แยกสีแบบนี้เพราะว่าข้างซ้ายข้างขวาเราจะได้แยกกันอย่างชัดเจนหลายๆคนไม่สงสัยว่าสีสองตสองตลับนี่ขอเห็นมาไว้เพื่ออย่างเพื่อเขาแยกให้มันชัดเจนนะคะทุกคนค่ะแยกมันชัดเจนยังไงข้างนี้เราจะไว้ข้างซ้ายก็คือข้างซ้ายข้างนี้จะข้างขวาก็คือข้างขวาโอเคบอเอออันนี้ก็คือมาบอกนะคะไม่ได้มาสอนแล้วก็ที่สำคัญนะคะที่เราจะต้องมีนะคะนั่นก็คือนี่เลยค่ะ น้ำยา ยี่ห้อไหนก็ได้แต่ว่าใช้ยี่ห้อนี้เพราะว่ามันเหลือยี่ห้อเดียวก็เลยซื้อมาปกติใช้รีนิวอะไรอะไรนี่แหละที่เขาที่เขาใส่กันนะเออแต่บอลใช้ ซี แอน ซี คลิปนี้ไม่มีสปอนเซอร์บอลมีหีแตกอย่างนะคะทุกคนค่ะเอออันดับแรกที่เราจะ เริ่มแรกเลยที่นี่นะคะเข้ามาใกล้ๆหน้าก็คือว่าหน้าแบบมีความเลี่ยงหูอยู่พอสมควรนะคะแต่ก็บอกไปอย่างนี้ไปหาโฟกัสจุดๆนั่นนี่ตรงตาเรานะคะตรงนี้ก็ดูแค่ตรงตาอย่าไปดูตรงอื่นอย่าสารแหน่เบิ่งกันอื่นเข้าใจบอกเออตอนแรกแล้วก็นำตลับออกมาแบบนี้นะคะทุกคนค่ะและก็ไปล้างตลับ ล้างตลับล้างน้ำซึ่งเฮาบ่ฮู้ว่าในตลับเนี่ยมันผ่านอหย่างมาแน่เพราะฉะนั้นเราต้องล้างน้ำหรือไม่งั้นก็เทน้ำยาคอนแทคเลนส์เหมือนบอลบอลใส่แบบนี้เลยง่ายๆ แต่ถ้าถ้าปลอดภัยก็คือล้างน้ำแต่แต่บอลแม่นว่าเอาไปใส่ซันไลท์เด้อย่าสลอไปใส่ซันไลท์บีบปึ๊บ ปึ๊บไม่ต้องห่วงน้ำยานะคะน้ำยาขวดละไม่กี่บาทเองหลายๆคนใส่ประหยัดน้ำยานี่กับบอโอเค ใช้อันนี้คือล้างมือแล้วนะคะแล้วก็ล้างแบบนี้ล้างตลับคอนแทคให้มันดูแบบสะอาดแล้วก็เทลงไปเลยค่ะ เททิ้งปึ๊บใช่ไหม และบอลอยากจะบอกว่าคอนแทคเลนส์เนี่ยเราต้องแช่ไว้หนึ่งคืนนะคะ คอนแทคเลนส์เราต้องแช่ไว้หนึ่งคืนเพราะว่ามันจะทำการ เออเขาเอิ้นว่ายังอ่ะ แบบแช่ไว้อ่ะเฮาบ่รู้ว่าคอนแทคเลนส์อ่ะมันผ่านมากี่เดือนกี่ปีบ่ข้างในเนี้ยหลายคนเปิดออกมากับสีใส่เลย แต่ที่จริงต้องแช่นะคะ แต่วันนี้บอลขออนุญาตใส่เลยแล้วกัน สมมติว่า สมมติว่าแช่แล้ว สมมติว่าแช่แล้วเด้แกะวิธีการแกะน่ะลืมสั่งการแกะ มันจะมีลูกศร หลายๆคนก็กาสิบ่ปึกดอกกาสิสลาดแล้ว มีลูกศรตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องเงิกขึ้น เข้าใจคำว่าเงิกไหม เงิกลูกศรขึ้นแล้วมันจะเป็นแบบนี้ เห็นไหม ปึ๊บแล้วเราก็แกะ แล้วเราก็หัก หักไปทางไหนทางหนึ่งทางที่เราตัดถนัด หัก แกะนะเห็นบอกมันจะเป็นแบบนี้ต้องระวังนะคะ เพราะว่ามันจะบาดมือเราได้นะ แล้วเราก็ใช้นิ้วแงะ มันจะออกมาเป็นแบบนี้ อีกครั้ง หลายๆคนอาจสิโง่หลายๆคนอาจสิปึก หาลูกศรมันก่อน ลูกศร ถ้าไม่แกะตรงลูกศรมันก็ไม่ขึ้นนะ หรือไม่งั้นมันก็จะบาดแกะตรงลูกศรขึ้น แกะ เห็นไหม หักลง บิด บิดไปทางไหนทางหนึ่งนี่ เห็นบ่บิด นั่น แล้วจากนั้นก็ใช้นิ้วดัน ระวังนิดนึงนะคะ บาดมือนี่แสบเลย แกะคอนแทคออกมา เทลงไปนะคะ เทลงไป ชึบ มันจะได้คอนแทคเลนส์ออกมา เปียกแล้วกู มันจะได้คอนแทคเลนส์ออกมาแบบนี้ เห็นไหม น้องคอนแทคเลนส์จากนั้นใช้น้ำยาล้างก่อน ปึ๊บ ล้าง เติบหยิบมา ใส่ตลับ บอลไม่รู้นะว่าวิธีการของคนอื่นทำแบบไหน แต่บอลจะทำแบบนี้นะจ๊ะ สะดวกแบบนี้ แล้วก็นี่ หยิบน้ำยาใส่ ปิดฝาแช่ไว้หนึ่งคืน แช่ไว้หนึ่งคืนนะคะ ย้ำนะว่าต้องแช่ไว้หนึ่งคืน ไม่ใช่ว่าเอามาปุ๊บใส่เลยนะ อย่าซ้อล่อนะ อย่าให้สอนมากมายนะ สอนแบบไหนก็ต้องทำแบบนั้น อย่าลืนความนะ เห็นไหมหัวล้านลืนครูอ่ะ มันจะไม่สำเร็จตาบอดมาไม่มีใครรับผิดชอบนะเนี่ย มันไม่ขอรับผิดชอบนะ บอลสอนดีแล้วเนี่ย เราก็เทเหมือนเดิมค่ะ สไตล์เดิมเลย เทแบบ ยั่วๆ แล้วก็เอาน้ำยามาใส่ แบบนี้ ใครจะเหนียงจะอะไรก็ช่างแต่บอลทำแบบนี้ <laughs> อะไรคือเหนียง นี่คือคอนแทคของเรา ต้องล้างมือให้สะอาดเด้อย่ำเด้อต้องล้างมือให้สะอาดซุ่มสก้อยหัดไม่นั่นซุ่มสีหัดใส่ big eye นั่น แล้วก็วิธีการใส่ big eye อย่าไปใส่ตาดุตาเวอร์ตายังเป็นเด็กน้อยไปหาใส่ตาแบบดุดุองสิ ไปหาใส่แบบสีเท้าตัดขอบดำแบบเวอร์เวอร์เป็นแบบ เดี๋ยวมันจะยกตัวอย่างให้อยู่ คือเจ้าของประเทศอย่างใส่ everyday look ใส่หวานๆใส่สีน้ำตาลบ่มีขอบแบบเลิศๆนะคือบอนไซนะเข้าใจบ่มันเลิศสิไปใส่ตาแบบสิไปใส่สีแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยจะไปใส่สีแบบนี้มันก็ไม่ได้ ตัวเองเป็นเด็กจะไปใส่สีแบบนี้ซ่อนล้อดัดจริต เจ้าของไม่ได้งามปะนั่นหนูสิไปใส่สีฝรั่งฝรั่งนะคืองัวนี่ เออ แล้วก็ที่สำคัญนะคะบอลจะมาบอกเรื่องน้ำยาก็คือว่าน้ำยาตัวนี้ใช้สำหรับแช่ไม่ได้ใช้สำหรับหยอดตายาเข้าใจผิดเอาน้ำยาแช่ไปหยอดตาคิดว่ามันเหมือนกันมันไม่ได้เหมือนกันนะคะ ยาหยอดตาไปหาซื้อที่เซเว่นได้เขาจะเขียนว่าน้ำน้ำตาเทียม น้ำตาเทียม ที่เขาใส่กันอะทำให้ตาไม่แห้งนะคะจากนั้นสมมุติว่าแช่ไว้แล้วได้หนึ่งคืนสมมติว่าเลนนิ่มแช่ไว้แล้วหนึ่งคืนสีเหลืองเราจะเอาไว้ข้างซ้ายเขาเลือกเอาสองสีนี้เขาจะเอาไว้ข้างซ้ายเอาไว้ข้างไหนสีเหลืองสีม่วง โอเคจากนั้นปุ๊บ หยิบเลนออกมา หยิบเลนออกมาตั้งไว้เป็นรูปถ้วย ตั้งไว้เป็นรูปถ้วยแบบนี้ให้มันมีลักษณะแบบนี้ จากนั้นสมมติว่าผู้ใดสีล่างก็คือล่างล้างก่อนอ่ะล้างก่อนก็ได้เพื่อหลายๆคนโง่ไงบางคนโง่เรียนมาแต่ว่าหังปึ๊กใส่บ่เป็น ล้าง สมมติว่าล้างแต๊ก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  ผีตาออกโดยนิ้วกลางลงแล้วแต่ความถนัดบางคนใส่แบบนี้ ปึ๊บแล้วแตะก็มีเยอะแยะ นิ้วกลางก็ได้แบบนี้ก็ได้ถ้าคนยังไม่ค่อยเป็นนะถ้าคนยังไม่ชินนะ นี่ต้องเป็นรูปแบบนี้นะต้องเป็นรูปถ้วยแบบนี้ตั้งแบบนี้แล้วก็ดูลายนะถ้ามันผิดลายก็คือว่ามันใส่บล็อกเขาเลยดูนะ จ้อง จ้องคอนแทคหรือไม่จ้องก็แล้วแต่มึง จ้องกระจก ยัดลงไป แค่นี้ นะเห็นปะ ซัมนี่อีหลีตรงนี้ไม่ใช่น้ำตานะคะตรงนี้มันเป็นเอ่อน้ำของคอนแทคเลนส์ที่เรา ใส่ไป แค่นี้เห็นไหม นี่คือข้างแรกนะคะดูความแตกต่าง ดูความต่างของการใส่คอนแทคเลนส์เห็นบอมันเสียในตาเขาบอลอยมันเสียในตาเขาดูแบบ ดูมีมิติขึ้นมาแน่เล็กน้อยสำหรับคนที่บ่ค่อยได้นอนนะเออ นี่นะคะแบบนี้นะคะแล้วก็ผีตาแล้วก็ยัดเลย เก่งตาไว้ เก่งตาไว้แล้วมองดูที่เลนเห็นไหม เห็นไหม สังเกตดูถ้าสมมุติว่า เลนมันขยับแบบพึบพับพึบพับเนี่ยแบบนี้เห็นไหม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  แสดงว่ามันผิดทางนี่คือบอลใส่ผิดทางก็ต้อง ปึ๊บมาใหม่ กลับทางมันแบบนี้ นี่ แต่ย้ำนะว่ามือต้องสะอาดมือต้องสะอาดเลยล่ะต้องแบบแบบนี้เหมือนรูปถ้วยเหมือนเดิมแล้วก็ใส่ไปเลยค่ะ นะ มันไม่ได้ยากเลยการใส่คอนแทคเลนส์นะคือมันไม่ยากแต่เราต้องรักษาความสะอาดของดวงตาเราเห็นบ่นี่คือแบบ ถ้าจะเป็นแบบเป็นเด็กอะถ้าจะใส่อะสิบสี่สิบห้าปีเนาะถ้าสิใส่กะใส่แค่นี้พอนะคะแต่บอลแนะนำว่าทุกอย่างต้องสะอาดทุกอย่างต้อง มีมาตรฐานทุกอย่างต้อง มีออยงออยมีโอ้เขาเอิ้นมาออยหรือว่าเอิ้นว่าอย่างว่าเลขที่จดแจ้งให้เรียบร้อยนะคะและที่สำคัญนะคะย้ำเลยว่าน้ำยาตัวนี้ไม่สามารถที่จะใช้หยอดตาได้เพราะว่ามันเป็นน้ำยาแช่เฉยๆมันเป็นน้ำยาแช่เฉยๆมันเป็นน้ำยาแช่แล้วก็ล้างเลน แช่แล้วก็ล้างเลนอย่าดัดจริตเอามาหยอดตา ถ้าอยากหยอดตาต้องไปซื้อน้ำตาเทียมอยู่ที่เซเว่นอีเลฟเว่นเข้าใจบอ ซื้ออยู่ที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะจ๊ะเอออันนี้มันคือน้ำยา อันนี้เฉยๆเข้าใจบอเออและถ้าจะถามว่าบอลใส่สีอะไรวันนี้บอลใส่สีเป็นเอ่อ อย่างนี้มันอ่านว่าอย่างลาเต้ลาเต้บลาลาเต้ brown ติ มันอ่านว่าอย่างบุกูก็ไม่ได้เรียนภาษาอังกฤษอ่ะเออ นี่มันก็จะเป็นสีประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะสมมติว่าผู้ใดอยากใส่กะลองศึกษาหาข้อมูลดีๆนะคะระวังจะตาบอดตาอย่างกันแต่ว่าการใส่แบบนี้นะคะบอลเคยอ่านอยู่มันจะอยู่ได้ประมาณเอ่อใส่อย่างน้อยนะคะอย่างเยอะเลยแปดชั่วโมงแล้วเอาออก แปดชั่วโมงแล้วเอาออกแล้วก็ผลักตา ล้างเลนให้สะอาด เออต่อไปวิธีการถอด วิธีการถอดเราจะมีตลับแบบนี้แล้วก็บีบน้ำยาไว้แล้วเรียบร้อยวิธีการถอด วิธีการถอดคอนแทคเลนส์ง่ายๆเลยค่ะ จำได้ไหมว่าข้างซ้ายข้างอันนี้ข้างซ้ายอันนี้ข้างขวาต้องใส่แบบเดิมนะมันถึงจะได้ไม่หลงมันถึงจะไม่ได้อะไรอย่างนี้อย่างงู้น ถอดการถอดก็คือแบบเดิมหยิบออกมาเลยค่ะแค่นี้ หยิบออกมาแล้วก็ ถอดเลยแค่นี้ง่ายๆเห็นไหม เห็นความต่างไหม เห็นความต่างความเติ่งอะไรไหมจากนั้นล้างเลนค่ะ ปึ๊บ ล้างเบาๆเบาๆ เบาๆสมมุติว่าเราล้างหลายครั้งล้างกี่ครั้งก็ได้แล้วก็ ใส่ตลับ อีควาย ใส่ตลับ แล้วก็ปิดฝา จุ่มนมล้อเล่น ปิดฝาปึ๊บ ปิดฝาปึ๊บข้างนี้ไปดิ คือกันเลยล้างมือให้สะอาดเด้อล้างมือให้สะอาดเลือกเลนส์ให้ดีอย่าไปซื้อเลนส์น้ำตลาดนัด มันบ่ได้ขายกระสร้างแม่มัน แต่ว่าอย่าไปซื้อความปลอดภัยของเราสามารถเลือกได้ แล้วก็ล้าง ล้างเลยค่ะเบาๆนะเดี๋ยวเลนแตกบางคนซื้อเลนมาแพงไง เดี๋ยวเลนแตก เลนอะไร ปิดฝาไว้ค่ะ แค่นี้ แช่ไว้หนึ่งคืน แล้วก็เอามาใส่ได้ประมาณหนึ่งเดือน มันจะมีเลนส์รายวันรายเดือนรายอะไรนั่นนู่นนี่นะคะรายปีไม่ค่อยมีแล้วแหละ แต่ก่อนเคยได้ยินว่ามีนะคะ ทุกคนค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะบอกกับพอไปเพียงเท่านี้น่าจะเป็นความรู้ให้กับหลายๆ คนที่ยังไม่ได้เคยใส่คอนแทคเลนส์หรือว่าเพิ่งฝึกคอนแทคเลนส์เทื่อแรกนะคะ ทุกคนค่ะอยากจะบอกว่าวิธีการมันไม่ได้ยากแค่เราล้างมือให้สะอาด แล้วก็แช่คอนแทคเลนส์ก่อนใส่หนึ่งคืน อันนี้คือที่สำคัญสำคัญสำคัญมากๆ ล้างมือให้สะอาด ล้างคอนแทคเลนส์ให้สะอาด คราบไขมันที่ติดอยู่ตรงคอนแทคเลนส์นะก็ล้างให้สะอาด ทำเลนส์เบาๆ หมายถึงล้างเลนส์เบาๆ แล้วก็เอ่อแช่คอนแทคเลนส์ไว้หนึ่งคืน เลือกน้ำยาที่ดี เลือกคอนแทคเลนส์ที่ดีที่มีเลขที่จดแจ้งที่ผ่านอะไรต่างๆ ที่ไม่ใช่คอนแทคเลนส์เถื่อน เข้าใจบอเออ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็จบแค่นี้วิธีการใส่คอนแทคเลนส์ก็ง่ายๆ แค่นี้ตามสไตล์ เออ อย่าลืมคำนึงถึงความสะอาดนะคะ เพราะว่าตาเรามีตาเดียว จมูกเรามีจมูกเดียว โอตาเรามีคู่หนึ่งจมูกก็มีคู่หนึ่งเห็นไหมปากเรามีอันเดียวหน้าเรามีอันเดียว แค่นี้ เออ ถ้าเสียไปคือเสียเลยอะบอกกลับมาคืนร้อยเปอร์เซ็นต์ดอก โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตาม กดคอมเมนต์ไปด้วยนะคะ เมื่อนี้น้องบริก็ต้องขอตัวลาก่อน บ๊ายบายจ้า